เหมือนเป็นรายการ อ่าลองลองมาจากดักกาเนี่ยแข่งเนี้ย นักแข่งส่วนใหญ่เข้ามาแข่งเนี้ยครับเหมือนเขาเอารถมา warm กันนะพี่เจ็ดวันแล้วก็รายการต่อไปที่เขาไปซัดกันก็เนี่ยธันวานี้ที่ที่ดักกาซึ่ง
ดักการที่ไหน
ดักกาที่เอ่อเปรูไป ไปอะไรวะ จำไม่ได้อะเปรู โอ้ยแข่งเป็นเดือนเลยนั้นนะคือไม่ต้องทำมาหากินนะถ้าไปอ่ะ ผมก็เลยไม่ไปไงเออนั่นแหละแล้วคือไปแข่งนี้เจ็ดเจ็ดวันก็ก็ก็อยู่ในภูมิประเทศของประเทศออสเตรเลียซึ่งก็
ยังไงยังไงที่ได้ไปแข่งเอ้ยที่ได้ไปแข่ง
เออจริงๆผมผมแข่งรถอยู่ในประเทศอยู่แล้วเป็นเป็นเป็นกระบะทางเรียบอยู่แล้วนะซึ่งก็เนี่ย
อ๋อ ไปซิ่งซิ่งกลางคืนทะเลใช่ไหม
ไม่ใช่ดิไปงั้นก็โดนตำรวจสิแม่แต่หมายถึงว่าผมแข่งเอ่อเป็นเป็นเป็นของกระบะทางเรียบอยู่แล้วครับผมซึ่งก็ ทั้งหมดหก สนามตอนนี้เหลือสนามสุดท้ายแล้วที่พีระเนี่ยฮะวันเนี่ยต้นเดือนนี้ ถ้าว่าง
ทั้งหมดทั้งหมดหก
ทั้งหมดหกสนาม
ติดแข่งไปห้าเหลือหนึ่ง
ใช่ซึ่ง
กีฬา
ซึ่งผมก็ซุ่มซุ่มซ้อมมาตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมอะพี่แล้วพอจังหวะดีก็ไปเลย แล้วบวกกับมีทีมรถที่ค่อนข้าง support ครับเขาก็ ดันให้ไปออสเตรเลีย เราก็เลยอยากไปเก็บประสบการณ์ดีๆครับเพราะว่า แข่งที่ออสเตรเลียเจ็ดวันเนี่ยพี่แม่งเท่ากับแข่งในไทยเป็นปีอ่ะเพราะว่าสนามสภาพภูมิประเทศที่ออสเตรเลียเนี่ยในไทยเราไม่มีแน่นอนอ่ะ
ได้
ก็เลยแบบ ประสบการณ์ล้วนๆอ่ะเอามาคุยได้ยันลูกหลานบวชเลยอ่ะ อย่างนั้นเลยอ่ะพี่เรื่องจริง
เหรอเจออะไรยังไงบ้างเวลาขนาดไปแข่ง
เอ่อสภาพภูมิประเทศที่แบบ หินหลุมบ่อโคลนอะไรเงี้ยฮะฝุ่นทรายอะไรเงี้ยฮะซึ่งก็ เอารูปไหมอ่ะถ้าเอารูปเดี๋ยวให้ พี อาร์ ส่งให้พี่
เย่ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวให้ว่ากันแป๊บนึงคุยนี่ก่อน
อ่ะคุยก่อนคุยก่อนแล้วก็แล้วคือแล้วก็คือเอ่อ ได้เจออะไรที่เราไม่ได้เจออาทิเช่นขับขับอยู่ก็จะมีจิงโจ้มากระโดดอยู่ข้างๆนกอีมูวิ่งนำหน้าอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แบบ แค่เดินทางในนั้นก็
เอ๊ะเราเราแข่งกี่คน
เอ่อผมไปกับทีมแข่งรถผมก็มีนักแข่งสองคนใน navigator สองคนแล้วก็ทีมช่างทีมอะไรเงี้ย
หรือว่าในแข่งสองแล้วก็ในในอีกสองนะ
ใช่ครับก็
ทีแล้วทีมชาติกี่คน
เอ่อทีมช่างกับทีมอะไรต่อไม่อะไรรวมทั้งหมดทั้งหมดเลยครับสิบเอ็ดคน
รวมสิบเอ็ดคน
อือฮึ ผู้ชายล้วนๆเป็นทีมเป็นทีมแข่งรถที่ที่แข่งอยู่ในไทยอยู่แล้วแล้วเขาก็
แล้วไงสปอนเซอร์เป็นคน ออก
support เราแล้วก็ไปแต่ตัวเลยครับผมโชคดีมากมากมาย
แล้วแล้วผลเป็นยังไงบ้างมันจะ
ก็ รถ ในรุ่นของผมมันทั้งหมดมันยี่สิบหกคันผมจบที่สิบห้าครับเพราะด้วยความที่เจอสภาพภูมิประเทศที่ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่แล้วก็ เหล่าบรรดาฝรั่งที่แข่งๆด้วยกันก็มีทั้ง เจ้าเจ้าบ้านออสเตรเลียมีเวเนซุเอลามีหลายประเทศอยู่ซึ่งก็ ยี่สิบหกคันแข่งไม่จบไปหกคันรถพังอะไรต่อมีอะไรฮะแต่เราก็ประคองจนจบ ทั้งหมดเจ็ดวันก็ได้เหรียญ finisher มาเหมือนอารมณ์พี่ขับรถขึ้นปลายอ่ะนึกออกว่าแล้วก็พิชิตพันโค้งอ่ะแต่อันเนี้ยเราก็ได้เหรียญ
อ๋อ เขาเขาเขาเรียกเหรียญเลยนะ
เหรียญ finisher ซึ่งก็
ฟิชอ๋อผู้ที่ finish อ๋อ
finish อ่าซึ่งก็
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยเสร็จเสร็จเสร็จช้าด้วยนะแม่งเจ็ดวัน
เสร็จเออ
ไม่ได้ออก
โคตรนาน
เอ
ฮะ
อนะ
นี่เราไปเรื่องอะไรครับผมนักข่าวผู้หญิงก็อยู่นะครับไม่ดีนะฮะ
โอ้ยพวกนี้มันมีประสบการณ์นั้นแหละ
โอเค ครับก็ได้เหรียญ finisher แล้วก็ได้ได้ถ้วยที่หนึ่งเป็นเอ่อเป็นถ้วยทีมครับซึ่งซึ่งเอ่อการที่ได้ถ้วยทีมก็คือวัดวัดจาก การแข่งจบของแต่ละทีมซึ่งในหนึ่งทีมมีทั้งหมดสามคันซึ่งในทีมผมอ่ะสามคันก็แข่งจบทั้งเจ็ดวัน
อ๋อ
ถ้าทีมไหนมันแข่งไม่จบทั้งสามคันเนี่ยในเจ็ดวันก็ก็อด
ก็ ก็จะไม่ได้ถ้วยนี้
กลับบ้าน
ใช่แล้วผมก็ได้ถ้วยเนี่ยกลับบ้านมาด้วยก็คือ แต่ได้เหรียญ finisher นี่ก็โคตรดีใจแล้วพี่คือมันสุดยอดืของ
อ ม
คือออกไปแต่ละวันอะอารมณ์ขับขับรถขึ้นตากเชียงใหม่ทุกวันอะห้าร้อยโล
จริงๆโดยโดยโดยการแข่งขันเนี่ยเขาเขายังไงคือกลางวันขับหรือพักหรือว่าอะไรมันเนี่ย
เช้า เช้าแปดโมงออกสตาร์ท ก็ให้แซนมาก็คือแผนที่กับ navigator หนึ่งคนของเรา เข้า
ประจำประจำไว้กันรถมัน
ใช่เข้าเข้าไปปุ๊บก็หาทางออกมาให้ได้ก็ตกประมาณสี่ห้าโมงเย็นก็ออกมา
ในอ่า
เป็นอย่างเงี้ยทุกวัน
แล้วสบงเสบียงยังไง
อะไรฮะ
เสบียงเสบียงอะไรยังไง
เออเราก็ทานตอนเช้า เราก็เราก็ทานตอนเช้าไปก่อนแล้วก็กลางวันก็มีพกไปบ้างแต่ไม่มีเวลากินอ่ะพี่กินอย่างมากก็พกกล้วยไปพกอะไรอย่างเงี้ยฮะน้ำ
เหรอ เอาง่ายๆหมายถึงว่าขับตามพิจารณาเอาเอาให้มันไวสุด
ในหนึ่งวันอ่ะแค่นั้นเองซึ่ง ถ้าจะไปแข่งกับพวกฝรั่งเขาอ่ะประสบการณ์เรายังน้อยอ่ะพี่เราจุดมุ่งหมายที่เราไปคือเราต้องการเหรียญ finisher แล้วก็แข่งให้จบเจ็ดวันแค่นั้นมันก็เป็นความภาคภูมิใจเราแล้วแล้วแบบ เราได้ไปชนะพวกฝรั่งที่แบบแม่งรีบๆอ่ะไอ้พวกที่มันขับหนักๆอ่ะพี่พวกนี้แม่งอารมณ์แบบกินยาบ้าสิบเม็ดแล้วแม่งก็ไปขับอ่ะจริงๆมันมันบินกันไปมันบินกันอยู่ใน
เออทำไม
ใน เอส เอส แต่ละ เอสเอส
เหรอ
นะ เร็วมากอ่ะ ทางฝุ่นแบบเดี๋ยวถ้าพี่เห็นภาพแล้วพี่จะแบบ โอ้อย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแบบ แม่งปี๊ดมาก
แล้วแล้วทำไมพวกเราถึงสามารถขับได้จบทั้งที่พวกนั้นมันก็ไฟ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 มากกว่าเราอะ
ก็ ผมขับแบบมีเอเวอเรสต์ ร้อยร้อยยี่ร้อยสี่อะไรเงี้ยแต่พวกนั้นอ่ะเขาร้อยแปดร้อยอะไรถ้าแม่งพลาดคือแม่งพลาดเลยอะไรเงี้ยพี่นึกออกปะ ใช่ ก็ไปเก็บประสบการณ์ครับไม่ได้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 ไปหารายได้อะไรมากมายเพราะจริงๆทีมก็ support เราไปให้เราไปแต่ตัวอยู่แล้วด้วยครับผมก็คือก็คือหลังจากนี้คงมีต่อยอดกันไปว่ากัน
ยังไงบ้าง
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับ ครับผมก็คงมาแข่งในไทยเก็บเก็บแข่งในไทยไปเรื่อยครับตอนนี้ก็คงตอนนี้ผม เขาเรียกอะไร ขับรถโฟร์วีลเข้าเส้นนะฮะตอนนี้ คือ มันหลงไหลอะพี่
อืม
ก็ไอ้สี่ล้อนี่แหละไอ้ที่ขับเคลื่อนสี่ล้อแหละมันพาผมออกมาสี่พันกว่าโลไม่งั้นผมไปคาอยู่นั้นแม่งมีวันหนึ่งหลงด้วยหลงหลงชั่วโมงหนึ่งนี่นี่อารมณ์แบบ หนักกว่าหลงหลง location ถ่ายละครหลายหลายร้อยเท่าอ่ะ คือแบบ
ไม่รู้จักอะไรเลย
ออกไม่ถูกเลย
แบบเวลามันงงงเลยพี่
ถามใครก็ไม่รู้ไม่ได้เพราะไม่มีไม่มีใครเลย
ไม่ได้ งงกันเนอยู่สองคนอ่าฮะซึ่งก็แต่สุดท้ายก็ออกมาได้แล้ววันนั้นก็ ทีมก็เป็นห่วงอยู่วันนั้นที่เกิดเรื่องอะนะแต่
ติดต่อสื่อสารแต่ว่าติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดใช่ไหม
ไม่ได้เข้าไปในป่าก็ไม่มีอะไรเลย
อ้าวเหรอ
มันคือป่ามันคืออะไรของเขาอะพี่
ทราบอ๋อ
ซึ่งแบบ
ไม่มีลูกศร
สุดๆอะ
ลูกศรบอกตรงไหนไม่มี
ก็ ไม่มีแต่มีมีแค่แผนที่ที่เขาบอกว่าไปทางไหนอะไรยังไงอะไร
ทางทางนะอ๋อให้ดูในแผนที่
ครับ
จะเอาเป็นอาชีพหรือไม่เนี่ย
ตอนนี้มันไม่อาชีพมันก็เหมือนอาชีพแล้วนะเพราะว่าใช้ใช้คำว่าทำในสิ่งที่เรารักอีกทางหนึ่งดีกว่า จริงๆอะผมวางวางไว้นานแล้วแต่ผมติดคิวละครอะไรผมไม่อะไรแล้วเมื่อต้นปีล่าสุดก็สามารถ ขอคิวผู้ใหญ่ไว้ได้ล็อกไว้ตั้งแต่ต้นปีอะพี่
เฮ้ยเออ
ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดขึ้น
อันอันนี้เราไปไปมาเมื่อไหร่
ไม่ไม่ได้เงียบนะจริงๆก็ถ่ายอยู่แล้วก็ผมเคลียร์ไปก่อนเรื่องนึงปิดของอาเปียกไปก่อนแล้วถึงไป เอ่อยอดรักนักสู้ที่ตอนนี้กำลังเอ่อเอ่อยิงยิง teaser อยู่ฮะแล้วก็ของพี่แต๋วเอ่อพี่ต่อพี่แตงดอกอ้อสายขวัญตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ก็กำลังจะปิดสิ้นเดือนนี้เหมือนกัน คือคือคือยังมีอยู่อ่ะคือยังมีอยู่แต่ก็ด้วยความที่เราขอคิวเขาไว้แล้วครับ เราก็ถึงได้ไปไม่งั้นก็คงไม่ได้ไปหรอกเพราะว่าถ้าลงว่าเทคิวละครครบตั้งเจ็ดวัน
อืม ยอดรักนักสู้กับอะไรนะอีกที
ดอกอ้อสายขวัญ
ดอกอ้อ
ครับสายขวัญ
สายฝันเหรอ
ขวัญครับขวัญกัน
สายขวัญเหรอ
เอ่อยอดรักนักสู้น่าจะภายในเดือนนี้เนาะน่าน่าจะประมาณนี้เพราะว่า
ใช่เพราะจริง
ใช่แล้วก็ดอกอ้อน่าจะประมาณปีหน้าครับ เพราะว่าถ้าเสร็จสิ้นตัดต่อแล้วก็คงปีหน้าไป ตอนนี้เพิ่งได้รับบทวันนี้เลยครับถ้าไม่มีอะไรผิดเพี้ยนผิดพลาดก็น่าจะเล่นกับของทันเดอร์ครับทีวีทันเดอร์
เรื่อง
มนรักบ้านทุ่ง แต่อย่าเพิ่งถ้าเกิดเป็นไปได้พี่ล็อกเอาไว้พอเขาบวงสรวงแล้วก็ไอ้นี่ดีกว่านะ เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเผื่อชวดเอออะไรเงี้ยแต่แต่เพิ่งแต่แต่เอาบทมาแล้วแหละ
เล่นกับใครเนี่ย
พี่วิกกี้
เย็บใช่ไหม
ครับผม อันนี้ก็ล็อกไว้หลังบวงสรวงนะ เพราะแม่งมีแบบที่ผ่านมาพอกะว่าได้เล่นเรื่องนี้แล้วอยู่แม่งก็ไปเล่นเรื่องอื่นไงนึกออกป่ะพี่แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นข่าวผิดเพี้ยนอะไรเงี้ย
อ่ะก็ไม่รู้กันเราก็ได้บทมาแล้วบอกว่าก็ไม่รู้ว่ายังไงคิวก็ยัง
ก็ไอ้อันนั้นก็ไอ้นั่นก็คุยกันอย่างดีก็พลาดเหมือนกันนะนุ่นอ่ะ อย่าอย่าดีกว่า อ่าเคย
รู้สึกจะเป็นละครที่มันจะต้องเป็นเพลงเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจครับเพราะว่ายังไม่ได้อ่านบทอะไร
มนต์รักบ้านทุ่งยังไงถ้ามันก็ต้องมีเพลงอ่ะถ้านะ
มนรักบ้านทุ่งก็ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงก็คงได้กลับมาเล่นละครเพลงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่ได้เล่นละครเพลง เป็นปีละนานแล้วตั้งแต่ลูกสาวกำนันนั้น
อืม อันอื่นทำอะไรอีก
งานเพลงตอนนี้เบรกก่อนนะครับตอนนี้ก็ก็คือเทมาละครซะส่วนใหญ่ก็ เพลงเก่าๆยังร้องไม่ทั่วเลยฮะใช่ปะล่ะออกออกมาก็เงียบใช่ป่ะครับพักพักบ้างดีกว่าไม่ใช่ยุ้ยเยอะออกเยอะจังเลยแล้วก็เงียบใช่ป่ะพี่แล้วนักนักร้องก็ผุดเป็นดอกเห็ดเลย
สัญญาเอฟกี่ปีคะ
เอฟตอนนี้ผมเซ็นปีต่อปีครับ ครับผมแล้วก็ช่องก็สองสองปี
แต่ เอ เอฟ ก็เหมือนต่อเรื่อยๆหรือเปล่า
ถ้ามี เจ้ามีศาลด้วยฮะมีมีบ้านอยู่ก็โอเคฮะ
สัมภเวสี
ไม่งั้นแบบเป็นสัมภเวสีก็ไม่ดีฮะ
ใครชวนไปไหนไหม
ไม่ไปดีกว่าอยู่เงี้ยเพราะว่า
เออ happy ตรงนี้
อย่างกับละครละครเราก็อยู่กับช่องแล้วรับใช้ช่องมาตั้งหลายปีแล้วเนาะแล้วอย่างกับเอ่อ เอ เอฟ เราก็มีทีมงานที่รู้ใจกัน
แต่พี่ตุ้ยก็เหมือนแบบแฟนคลับก็ยังตามให้กำลังใจตลอด
อยู่ครับอยู่ครับปีที่หกแล้วนี่ปีที่หกแล้ว
รู้สึกมีอะไรจะบอกแฟนคลับไหม
ก็ happy ครับขอบคุณทุกๆปีครับที่แบบครบรอบแต่ละปีแต่ละปีครับก็ขอบคุณครับที่ยังให้ความรู้สึกดี
ตอนนี้เรียกว่าแฟนๆจะต้องมาทำลายสถิติปีแน่นอน
ครับผม
โอเค
ยินดีครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมให้ พี อาร์
มามาฉันจองตัวเธอแล้ว